อง FC ที่ฮักแพงเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้แม่หมอนออกมาเล่นข้างนอกเด้อ เมืองเซโนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กลางเมืองเซโนเลยบาดนี้นะ ออกจากทางแบ่งเซโน แล้วก็เข้ามาในเซโนบาดนี้ มาถ่ายบรรยากาศทางในเมืองให้เบิ่งเนาะ มีแต่รถเด้อพี่น้อง มีแต่รถ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทางในเมือง มากับคิง พุ้นคิงอยู่พุ้นคิงนะ คิง <laughs> ตลาดเพิ่นบ่เปิดพี่น้อง มานี่ก็เลยเห็นเพิ่นขายหน่อไม้หน่อมัน ก็เลยแม่หมอนสิซื้อหน่อไม้มาแกงก่อนเด้อ สบายดีแม่ค้า ขายหยังแน่เนาะอันนี้นะ
ขายหมากเผ็ดเด้อ หน่อไม้บ้านเฮาเด้อ
ซื้อหน่อไม้นำเพิ่นมาแกงพี่น้อง นี่เด้ หน่อไม้นี่ แม่หมอนซื้อหน่อไม้ไล่มาแกง
เออ หมากเผ็ดบ้านเฮาได้
คนผ่าลมมาก่อน
หมากบวบ 5,000 กีบพี่น้อง 20 บาทเด้อ
ได้หมากบวบ
แม่หมอนสิมาแกงใส่หน่อไม้ แล้วก็ได้น้ำยานาง
บ่มี
เห็นตัวเองจ่มก็ซื้อกินพี่น้อง
น้ำยานาง 2,000 กีบ แล้วก็มีผักขะแยง ผักขะแยงเพิ่นแถมเด้อพี่น้อง เพิ่นแถมให้แม่หมอน ผักขะแยงบ่ได้ซื้อ
มัดหนึ่งพุ่นนะ
แถมเป็นมัดเลย
เพิ่นแถมเป็นมัด ซื้อหน่อไม้ ซื้อผักขะแยง ผักขะแยง ปลาแดก 20 บาท ปลาแดก 5,000 กีบ หมากเผ็ด 5,000 กีบ 20 บาทพี่น้อง เป็นเท่าใดเฮ้ย
28,000
เป็น 28,000
บ่ฮอด 100 ดอก หมด บ่ฮอด 100 ดอก หมด
ซื้อมาแกง คืออยากแกงหน่อไม้ไล่พี่น้อง
เออ มีดำกำลังมาพี่น้อง จักว่าสิตกอีกบ่จักฝนนี่แม่
สิบอกน้ำแรงฝนตก
เออ มาละ
สิแห้งบ่กินมาสองวันซื้อแล้ว ใครเห็นกล้วยอยู่นี่ใช่บ่แต่
ฮะ กล้วย จักหน่อยมา
ฮะ
จักหน่อยเขาแก่มา
เพราะว่าเขาจะซื้อเบิด
หมดแล้ววะ
บ่ ยังอยู่ จักหน่อยแก่มา
คิดว่าซื้อเบิดแหละ
ฮะ ได้กล้วย เออ ผักหอม ผักหอมเท่าใดนี่
ได้เนาะ
ต้นหอมนี่
ต้นหอมมันเอา 3,500 ก็ได้อยู่จ้ะ โอ้ย จักหน่อยแก่มาแฮงงาม
สามอัน 5,000 กีบ 20 บาทเด้อพี่น้อง
ผักกะหล่ำเด้แม่
ฮะ กะหล่ำบ่
กะหล่ำอันนั้นแม่
กะหล่ำขาย
กะหล่ำขายเป็นโลนะคะ ละ 10,000 กีบ บ่ได้หลายดอก
โอ้ เอาของคุณแล้วเบิ่งหัว
เออ เอา 5,000 ก็ได้ มักหัวเดียวก็ 5,000
เออ เอาหัวเดียวนี่เอา
เอาเบิ่ง ติดเบิ่งเนาะ โอ้ย 8 กรัม 8,000 กีบได้แม่
ก็ได้จ้ะ
ค่ะ 8,000 กีบ
ตัวนี้ก็สาม
หัว 5,000 เอาเบิ่ง
เอาคือสิเอา
ซื้อหมากเล่น
มัน 5,000
มะนาวมีแล้ว
ต้องมายุบใส่ให้มันเป็น 1,000 นะ หันยุบอันนี้ใส่ให้เป็น 1,000 เป็น 5,000 น่ะนะ
เอาเครื่องโลเลยห้าแล้วนี่คุณแม่ โดย เอานี่โทรหาเนาะ
สีคือว่าเอาสีมันเต็
จังว่าแล้วเอาเลยมันติดปัญหาแล้ว
ว่าเมื่อกี้นี่
เอาเด้อ นี่เด้อ
เอาพริกใส่
เออ พริกใส่ เออ ของแถม
จ้า จ้า อันนี้อีกเนาะบัดนี้ อันห้าเป็น 10 เป็น 15
เป็น 15
พริกแดงพี่น้อง เป็นตาย้านแท้
ตัวนี้บ่พอบ่
ยังต่อบัดนี้
อันนี้บ่พริกตำบักหุ่งตัวนี้
ผักกาดขาวเด้ ว่าบ่
เอาบ่ ผักกาดขาวแหละ
ขี้ได้
บ่ได้ขี้ร้าย เจ้าเฮ็ดได้จังว่าขี้ร้ายนี่ นี่ค่ะ
แกะออกมันก็งามบ่ล่ะ
ก็งามเด้อคุณแม่
ได้ เป็นหมากงามเด้อ
หมากงาม คนงามก็ต้องงามเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
เอาเบิ่ง เอาสะสี่หัวนี่ก็ได้ เอา
โอ้ย แพงกับแม่ค้าแล้วนี่
เว้าก็ซื้อก็ต้องมีการคุยกันเนาะ บ่แม่นเถียงนะลูก
คุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว เด็กเบิ่งดู
7,000
ได้ ได้
โลละ 12 7 กรัม เอาแต่ 8,000 นำ เอาพันเดียว
8,000
แปด
เต็งให้ต้องไม่เช่าเลย แม่น ไม่ได้ทอนเต็ง
เออ อาจจะซื้อมาเฮา 3,000 อันนี้
มา 2,000 พอ
โอ้ย
ยังคือให้ 2,000 พอบัดนี้
โอเค โอเค
โอเค
5,000
หอมแดงบ่
เออ หอมแดงจะเอามาปลูก
มาปลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ ได้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปลูกอีกเด้อ เพิ่นดูดูได้
เอามาปลูก ถ้ามันแดดแล้วมันจะปลูก
ซื้อหยังต่ออีกบัดนี้
กล้วยไผเอาซะนี่
เออ
กล้วย
กล้วยเขาจะซื้อกินอะนะฮะ
ซื้อกิน
จะน้อยกล้วยเฮามาคราวเดียว คราวเดียว แป๊บเดียว เออ แป๊บเดียว แต่แนวแผนเนาะ
ใส่ถุงเดียวมันสิลง มันสิลืม
จะได้ว่าถีบเขากินไว้อยู่นี่บ่ลืมแล้ว
ตายแล้ว เมือหาเฮือนบ่เห็นเนาะ
เออ ค่อยลืมอยู่เรื่อยนะ
ขอบคุณค่ะ ลูกยังกินข้าวเด้ เขาสิออกมาแก่ให้แล้วกล้วย จะน้อยขาวงามๆ กะลีงามๆ
แล้วเขาก็ได้เขาสองมา
เรื่องนี้คือโทรหาอีกแล้วเนี่ย
โทรเลย
โทรมาก่อน
นี่ก็เพิ่นขายข้าวจี่นะพี่น้อง นี่เด้ มีหมากไม้ หมากส้มโอ ขายข้าวจี่
สิซื้อหยังแม่
ซื้อกล้วยนี่ ซื้อกล้วย ระวังมันบ่งามก็บ่ขายพี่น้อง ระวัง
เออ ฟ้ามืดกำลังมา ฝนสิตกแล้ว
หวีเท่าใดเฮ้ย หวีเท่าใด ถามไว้ก่อน อะไรอัน 6,000 บาท 12,000
ขายแล้วเด้
ซื้อกล้วยพี่น้อง อยากกินกล้วยสุก กล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเด้อ
หาตัวเหลืองๆ มันดอนๆ มันสุกมันอ่อน
หวี 6,000
บ่
หมากลิ้นอยู่แล้ว สองหวี
สองหวี 12
เนี่ย
ฮะ
ขอเงิน 1,000 กีบ
สองหวี 12,000 พี่น้อง หวี 6,000 กีบ 6,000 กีบเป็นเงินไทยเท่าไหร่เฮ้ย 15 20 ปลายเนาะ 20 บาทเนาะ
บ่ฮอด 20 บาท
บ่ฮอด 20 บาทเนาะ
แม่น บ่ฮอด 20 บาท ซ้ำแต่ 18 บาท
เออ 18 บาท
18 บาทจ้า
หวีหนึ่ง 18 บาทพี่น้อง
จ้า
แม่ค้า
18 บาท เอา เอา หมาน เงินเฮง
หมาน หมาน หมาน
เออ หมาน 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 เฮงเฮง ไปพี่น้อง กลับมานี่
กลับไปใส
กลับเมือเฮาอัปเดตเส้นทางเมือเลย
ไปละ
เรื่องเนาะ
ถ่ายตอนขับรถ
เออ คนปบนี่ยังพอรู้บ่ติ
เลี้ยวรถ เลี้ยวรถ อ่ะ เลี้ยว เขาจะเอามาอนามัยเลยพี่น้อง มากัด มากวาดขี้ดินออกมาแคมมัน
อนามัยทาง
เก็บขี้เหงื่อออก
เพิ่นจัดวันอิหยังเพิ่นเด้เนาะ เพิ่นจั่งให้อนามัย มีงานอิหยังบ่ เออ แม่ตู้เจ้ายังบ่ทันได้มาขายโรตี ยังบ่ทันได้มา
ขายกระดูกหมู ຊີ້ນໝູ ອັນນີ້ ຮ້ານເລັກນ້ອຍໆກໍເປີດເບິດລະ.
ແຕ່ວ່າແຄມທາງນີ້ເພິ່ນເປີດໝົດພີ່น้อง ເພິ່ນເປີດຕາມແຄມທາງນີ້ເພິ່ນເປີດ ແຕ່ວ່າຕະຫຼາດຍັງບໍ່ເປີດ ຕະຫຼາດຍັງປິດ.
ເພິ່ນຍ້າຍໄປວັນທີ 1 ເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ນະວ່າວັນທີ 25 ຍ້າຍວັນທີ
25 ບໍ່ແມ່ນ ເລື່ອນໄປວັນທີ 1 ອີກແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ເຫິງອີກແລ້ວບັດນີ້ ຂອງຕູ້ຊິເບິດລະ. ມີແຕ່ແມ່ຄ້າເຂົາເຈົ້າເອົາມາຂາຍຢູ່ນອກ ຂາຍຜັກຂາຍຫຍັງ.
ຂາຍຕາມເຮືອນ ແນວຢາກຂາຍຕາມເຮືອນ ຕາມທາງ ຂາຍຕາມທາງ. ໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ ມາທາງໜ້າ ຄ່ອຍຂີ່ລົດມາ.
ເປີດແຕ່ບາງບ່ອນເນາະ.
ເຂົາກໍຈົກບໍ່ເຫັນບໍ່ ຂອງລົດມາຈົກ ເຂົາແປງໃໝ່ທັງທໍ່ເບິດ.
ທໍ່ລະບາຍນ້ຳບໍ?
ເອີ ທໍ່ລະບາຍນ້ຳ ຈົກເບິດ ໜ້າບ້ານຄົນຈົກເບິດ ທັງທໍ່ເບິດ. ແລ້ວກໍລົດເຂົ້າໄດ້ຮອດເຮືອນ ຈົກທໍ່ ຈົກມັນຈົກທີ່ຮອດຕູ້ແຊ່.
ເຮືອນຫຼັງນີ້ເປັນຕາຄັກເລີຍ ເຕ້ຍໆ ເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຕ້ຍໆນະ.
ບໍ່ມີຂ້າງໜ້າ ບໍ່ເປືອງ ບໍ່ເປືອງ ເປືອງ.
ຄລິບນີ້ກິງກໍລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າລືມຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງນ້ອງນ້ຳພິງຍາຍໝອຍພີ່ນ້ອງເດີ. ບາຍ.